เอกสารใบแจ้งการครอบครองงาช้างตามมาตรา 19 แห่งพรบงาช้างลงวันที่ 3 เมษายน 2558 ระบุข้อมูลว่างาช้างที่ตรงกับงาช้างในทะเบียนโบราณวัตถุและศิลปวัตถุวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรการแจ้งครอบครองดังกล่าวนั้นมีชื่อบุคคลเป็นผู้แจ้งครอบครองแทนวัดนะคะและสถานที่ครอบครองก็ไม่ใช่ที่ตั้งของวัดบางคลาน นายพรปั้นเพ็งรักษาการไวยาวัจกรวัดบางคลานก็ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรโพทะเลเพื่อยืนยันว่างาช้างดังกล่าวเป็นของวัดบางคลานและตั้งข้อสังเกตว่ากรณีมีการนำงาช้างไปขึ้นทะเบียนอาจเกี่ยวข้องกับความพยายามต่อต้านไม่ให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินของวัด นายรุ่งโรจน์อัศวะกุลธารินผู้อำนวยการสำนักการบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์ชี้แจงค่ะว่าเมื่อปี 2558 เจ้าหน้าที่ได้ขึ้นทะเบียนงาช้างที่วัดบางคลานตามพรบงาช้างมีการเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งขนาดน้ำหนักและรูปพรรณไว้ทั้งหมดก่อนออกเอกสารใบรับแจ้งการครอบครองนะคะซึ่งมีกรรมการวัดชุดเดิมเป็นผู้ลงนามครอบครอง ต่อมากรรมการวัดชุดใหม่ได้ยื่นเรื่องขอให้ออกใบรับรองการครอบครองใหม่และให้เปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองเป็นวัดบางคลานแต่ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบงาช้างในวัดได้เพราะว่าถูกต่อต้านจากกลุ่มชาวบ้าน ส่วนการแก้ปัญหาความขัดแย้งของวัดบางคลานนะคะที่ก่อนหน้านี้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเสนอแนวทางต่อมหาเถรสมาคมให้มหาเถรสมาคมนั้นเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขข้อพิพาทโดยมอบหมายให้พระสังฆาธิการระดับผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเป็นประธานร่วมกับคณะงานจากหลายๆภาคส่วนและคณะสงฆ์ควรมีคำสั่งให้ยุติบทบาทเจ้าอาวาสวัดหิรัญญารามไว้ก่อนเพื่อเปิดทางให้มีการเข้าไปเจรจาพูดคุยกับมวลชนทั้งสองฝ่ายที่ขัดแย้งกันค่ะ